สวัสดีครับพี่น้องมาไปชาวอีสานบ้านนอกคอกนาสายแข็งมักจวดจังครับผมนี่ครับ เหยี่ยวกระสอบปูนครับบินปะทะลมโหดคืนวันที่ 12ครับผม คืนวันที่ 12ลมก็กำลังมาเรื่อยๆแล้วครับ กำลังมาเรื่อยๆแล้ว การทำเขาแก้อาการนี่โอ้ต้องบอกว่า ว่าวมันจะตึงขึ้นมาครับผม ว่าวมันจะแรง ต้องใช้เชือกเส้นใหญ่ๆครับวิ่ง เจอลมโหดนี่ดึงไม่มาเลยครับผม เขาแก้อาการครับผม จัดไป เหยี่ยวกระสอบปูนก็พร้อมบุกแล้วครับ สนูก็นี่ครับแต่งเรียบร้อยแล้วถักเขากันขาดอย่างดี ไหมข้างละ12เส้นครับด้ายดำเบอร์2ด้ายดำครับด้ายดำเบอร์2กับด้ายขาวเบอร์2เนี่ยผมลองจับดึงดูครับ ด้ายขาวเบอร์2เนี่ย เอามือดึงสองข้างมันขาดครับผมแต่ว่าด้ายดำเนี่ยมัน ไม่ขาดครับมันทนกว่าครับเลยต้องใช้ด้ายดำ12เส้นนี่คือข้อดีที่ผมชอบของการใช้ ด้ายดำเบอร์2ก็คือเวลามัน ใส่แล้วสนูมันเสียงมันดีกว่าครับผมเสียงมันดีแล้วก็ยิ่งดึกเนี่ยเสียงยิ่งดีครับที่ผมชอบนะเพราะว่า มันจะเริ่มขาดครับพี่น้องมันจะเริ่มขาดช่วงดึกๆเนี่ยขาดทีละเส้นการขาดของมันมันจะไม่มาขาดมาติดแถวนี้ครับ มันจะขาด เป็นเส้นใครเส้นมันแล้วก็ ไล่ขาดทีละเส้นครับ เชือกก็จะเหลือไหมเล็กลงเล็กลงมันก็จะยิ่งดังดีครับจันหว่าง ที่ผมชอบนะ ยิ่งดึกเสียงยิ่งดังดีครับผมถ้ายิ่งขาดหนึ่งเส้นครับ แต่ถ้าลมโหดมากๆก็ต้องไปลุ้นกันเอาครับว่ามันจะขาดเยอะหรือเปล่าเพราะว่าผมก็ ใส่เข้าไปข้างละ12เส้นครับปกติผมใส่ข้างละ10เส้น บางทีก็ใส่ข้างละ9เส้นครับ มันก็มีรอดยันเช้าครับในบางวันถ้าลมไม่โหดมาก วันนี้ลมมันโหดครับก็เลยอัดข้างละ12เส้นเลย กะให้มันทยอยขาดไปเรื่อยๆครับ จะรอดยันหว่างหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับก็ต้องพิสูจน์เอาครับ ลมก็ถามว่าลมโหดไหมครับลมมันก็ประมาณ ไม่เกิน24กิโลเมตรเนี่ยก็ถือว่าโหดครับโหดระดับหนึ่งครับผม ถ้าเลย24กิโลเมตรถึง30นี่ถือว่าหนักละโหดหนักละโอเคผม เอาไปบินขึ้นก่อนครับช่วงลมประมาณไม่ถึง20เนี่ยกำลังหย่อนเชือกพอดีพอดีเลย ถ้าเกิดรอลมล่างมาหนักเนี่ยมันจะลากไม่ไหวครับ ลม17 18เนี่ย กำลังดีเอาว่าวขึ้นพอได้หย่อนเชือกงามๆ หลุมล่างเริ่มเติมมาแล้วครับพี่น้อง เก็บผม ไปลุยกันเลยดีกว่าครับพี่น้องมองไปวันนี้ก็บินเดียวครับพ่อใหญ่น้อยติดภารกิจครับ เดี๋ยวผมจะออกลุยคนเดียวเพราะว่ามันยังไม่ดึกมาก ประมาณ2 ทุ่มกว่าๆครับพี่น้อง2 ทุ่มกว่าๆนี้ผมยัง มีความกล้าอยู่ครับที่จะออกไปวิ่งเดินวัดครับผม เนื่องจากพระใหม่ก็เยอะครับพระบวชเยอะพระใหม่เยอะ ก็เลย เพื่อนก็เยอะแยะครับเพราะว่าพระใหม่ก็บวชเยอะไปอยู่กับต๊อบแถว ข้างพระใหญ่ครับมีพระใหม่หลายองค์ โอเคครับเดี๋ยวออกไปลุยคนเดียวเลย คือถ้าวิ่งขึ้นไปมันอยู่แน่นอนครับ ลมล่างยังไม่ค่อยมาเติมครับพี่น้อง จะลองเสี่ยงดวงวิ่งดูก่อนหรือเปล่าครับ ถึงฐานปล่อยจรวดแล้วครับพี่น้อง หมุนเข้าหมุนสนูแปะเสาไม้ก่อนครับ หมุนสนูแปะที่เสาไว้ก่อน หมุนแปะไว้สัก10 รอบ โอเค แปะเรียบร้อยแล้วก็ผูกเขาครับผมอุ้ย เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เหลือแต่จวดอย่างเดียว รอลมล่างกันครับผม เสียงวิ่งดีกว่าครับพี่น้อง เสียงวิ่งดูดีกว่า มาคนเดียวครับวันนี้มาคนเดียว เก๋ผม วิ่งเที่ยวแรกไม่อยู่ครับ เลยให้พ่อใหญ่น้อยออกมาช่วยครับพี่น้อง เลยให้พ่อใหญ่น้อยออกมาช่วย เพราะว่าผมอยู่คนเดียวมันเสี่ยงครับ อยู่คนเดียวมันเสี่ยงมันเหงา รอบแรกผมวิ่งไปมันขึ้นไปแล้วมันไม่อยู่ครับลมล่างไม่เติม หัวสักจึกลงทางโน้นอ่ะ หัวสักจึกเลย โอเคครับให้พ่อใหญ่น้อยจัดการครับผม โอ้ ผูกไว้ทั้งนี้แหละดึงไว้สองมือเจ้าพอดีผูก เอาแมงไปแห้งไว้ ดึง ยันมาของสายไฟไปนี่นั่นนี่ ของดอก เอาแมงจะได้แห้งแห้งเลยอะไร เอาไป ไป ลมโหดข้าวโพดด้วย ฮะแล้วแต่มึงจะขาดหรือจะไม่ขาด หมุนเข้าไป ว่าวอยู่ต่ำๆเองพี่น้อง ลมแรงมาก หย่อนได้เท่านี้แหละประมาณ200กว่าเมตรหย่อนไม่ไหว เนี่ยครับมือเป็นรอยหมดแล้ว โอ้เขาแก้อาการนี่มันแรงจริงครับพี่น้อง ไม่จำเป็นผมจะไม่ทำเลยครับเขาแก้อาการนะถ้าว่าไม่มีอาการนะ ทำแล้วว่ามันแรงครับพี่น้อง เอาขึ้นก้มมันก็ยังแรงครับผมโอเคครับพี่น้องเข้าบ้านก่อนครับ ทิ้งไว้ตรงนี้แหละ ผูกไว้ตรงลานวัดเลยวันนี้ เอาไปตรงที่เดิมไม่น่าไหวว่าวแรงมาก
ห่างกันไป
โอเคครับผม ดูครับเสียงเชือกครับ ลุ้นด้วยกันครับพรุ่งนี้เช้าสวัสดีครับผม
หมุนลงหมุนลง
สบายดียามเช้าพี่น้องสบายดียามเช้าผม นี่ครับว่าว เหยี่ยวกระสอบปูนครับพี่น้อง หย่อนเหลือเชือกก็เยอะอยู่ครับพี่น้อง หย่อนไม่หมดครับเมื่อคืนมือผมแทบบาดครับ นี่ครับอยู่ครับ สดแจ้งครับพี่น้อง ลมตอนเช้าล้วนดีมากครับผม ว่าวไม่สายมากครับเมื่อวานเนี่ยโอ้ยตอนกลางคืนนี่ทั้งสายทั้งหมุน ส่วนสนูก็ เงียบครับผมไม่ลั่นครับไม่น่าลั่นละน่าจะขาดเท่าที่มองนะ หรือไม่ขาดใบมันก็หลบครับ มันหลบ ครับว่าว ก็สู้ลมนรกได้ครับผม เหยี่ยวกระสอบปูน <coughs> เดี๋ยวครั้งต่อไปไม่ทำแล้วเขาแก้การ ขนาดว่าว เมตร 74แรงขนาดนี้ครับผม ดึงไม่ได้เลยหย่อนก็ไม่ได้ครับเมื่อคืนก็จะหย่อนให้หมดเชือกซะหน่อย ลมล้วนๆดีๆอย่างนี้กำลังสวยงามครับเพราะว่าลมภาคเช้าวันนี้มัน drop ลงมาพอดีพอดีครับเมื่อคืนเนี่ยโอ้หนักหน่วงมากเมื่อคืน โอ้โหตอนนี้ก็ดึงก็ไม่ขยับเหมือนกันครับผม มันแรงจริงครับพี่น้องว่าวเนี่ย ไว้เงี้ยพี่น้องสายๆค่อยลงครับผม หรือไม่ก็ปล่อยมาราธอนไว้นู่นแหละบ่ายๆให้ลมอ่อนค่อยลงค่อยมาเอาลง สังเกตสนูมันก็ไม่เห็นมันใบมันปลิวมันขาดนะครับแต่ว่ามันอาจจะ ใบแตกหรือไม่ก็ขาดหลายเส้นจนเกินไปก็เลยทำให้ใบไม่สามารถหมุนได้ครับมันก็เลยหลบไปเลย โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับผม สายๆค่อยมาลงครับสวัสดีครับผมจวดแน่นอน